วิญญาณังอนิทัสสนังอนันตัง นะวิญญาณังอนิทัสสนังอนันตังอันนี้เป็นคำหนึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกนี่มี วิญญาณังอนัตตา <coughs> มันจะ มีนัยยะสำคัญอนัตตากับอนันตัง อนันตังนี่ไม่มีที่สิ้นสุด อนัตตานะไม่ไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตน มันต่างกันคนเรื่องอันนึงบอกถึงกาลเวลา อีกอันนึงบอกถึงสภาวะตัวเอง ว่ามันไม่มี คำว่าไม่มีตัวตนกับไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีตัวตนกับไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุด อันตะแปลว่า ไม่ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีอะไรเลยอนันตัง อา อะ ส่วนอ นัตตา อัตตาไม่มี อันตังไม่มี อันนี้อัตตาไม่มีอนะเหมือนกันอนัตตากับอนันตัง อนะเหมือนกันแปลว่าไม่มีทั้งคู่ อันหนึ่งของอัตตะอีกอันหนึ่งของอันตะ อันหนึ่งตอเต่าอันหนึ่งนอหนูอันตะ ก็กาละเวลา อัตตะ ตัวเรา และคนคนนี้คุณจักรพลเลยบอกว่า เอ่อบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าวิญญาณังอนัตตาใช่ไหม <coughs> วิญญาณังอนัตตา บอกแล้วว่าอันนั้นบอกแล้วว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสมีสามคำอันในสูตรนี้วิญญาณังอนิทัสสนังอนันตังไม่ใช่อนัตตาแต่คุณนี่ไปเข้าใจเองคุณจักรพลไปเข้าใจเองว่าท่านตรัสว่าอนัตตาท่านไม่ได้ตรัสอนัตตาท่านตรัสว่าอนันตัง วิญญาณังอนิทัสสนังอนันตังสัพพโตปพังมีหมดทั้งคำสี่คำอันนี้แล้วสงสัยก็สงสัยว่าวิญญาณไม่มีตัวตนแล้วไงถึงมีล่ะ ก็งงดิเพราะไปเอา เอาเวลากับตัวตนมามามั่ว บอกว่าวิญญาณไม่มีตัวตนทำไมมีตัวตนล่ะ อนัตตาไม่มีตัวตน วิญญาณังเป็นตัวตนเหมือนกัน ถ้าอวิชชา ถ้าไม่อวิชชาเป็นวิชาแล้ววิญญาณก็คือธาตุรู้ของขันธ์ห้า ที่ มนุษย์จะอาศัย นะคำว่าอาศัยนี่แหละอากับสยะ ซึ่งอาตมาก็ลงลึกไปถึงพยัญชนะให้ฟังได้ว่าสกะก็ดี สวะก็ดีสยะก็ดีสามคำนี้เนี่ยหมายถึงตัวตนทั้งคู่ คำว่าสยะเนี่ยเป็นคำที่เป็นตัวตนที่ ลึกซึ้งที่สุดละเอียดที่สุดเล็กที่สุด เล็กที่สุดที่พระ อรหันต์เจ้า จะอาศัยสยะ พระอรหันต์เจ้าจะไม่อาศัยสวะ และพระอรหันต์เจ้าจะไม่อาศัยสักกะ เริ่ม ศึกษาธรรมะพุทธเจ้าจะเริ่มรู้ตัวสักกะ ตัวหยาบที่สุด แล้วก็ศึกษาสักกะลงไปถึงสวะ ดับอาสวะสิ้น แล้วมาอาสยะมาอาศัยสยะเพราะพยัญชนะกะก็ดีวะก็ดียะก็ดีสะทั้งสามตัวสกะสยะสกะสวะสยะกะวะยะยะ เป็นตัวละเอียดสุด ยะวะเป็นตัวที่สี่ของ พยัญชนะ เศษวรรค ยะระละวะเป็นตัวที่สี่ ใหญ่แล้ว สสามตัวเป็นสามเส้านี่ก็หนึ่งตัว สี่นี่มีพลังงาน coefficient เริ่ม ส่วน กะ เป็นตัวตนเลยตัวแรกของพยัญชนะ ตัวตนเลยเพราะฉะนั้นเรียนรู้สักกะ นะสักกายะ รูปนามของสักกะกายะคือรูปนาม หรือธาตุสอง ธรรมะสองของรูปนามเรียนรู้รูปนามของสักกะ พระโสดาบันต้องเรียนรู้สักกายะ ต้องศึกษาทิฏฐิหรือทฤษฎีของความเป็นสักกายะแล้ว ต้องเข้าใจว่าอ๋อกายคือเหตุปัจจัยสองอย่างของตัวเราตัวเราก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพาน โดยเฉพาะเรียนรู้จากเวทนาถ้าเรียนรู้จากเวทนาก็จะชัดเจนสภาวะสองหรือเรียกว่าเทวะ หรือแยกเป็นรูปเป็นนามตัวรู้คือธาตุรู้เรียกว่ารูปจิตของเรา ตัวที่ถูกรู้เรียกว่ารูปตัวธาตุรู้ตัวประธานก็เรียกว่านามอย่างนี้เป็นต้น